สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ ยี่สิบเก้า มีนา สองห้าหกเจ็ด นะคะ และราคาทองเมื่อวานมีการปรับเพิ่มขึ้นรวมอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาท ส่วนราคาทองเช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นแรงค่ะ ก่อนที่จะไปดูยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา เก้านาฬิกายี่สิบหกนาทีครั้งที่หนึ่ง ราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท รับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาท ส่วนทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ ขายออกอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาท รับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสอง บาท เก้าสิบสอง สตางค์ค่ะ เช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นแรงอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ส่วน spot gold เมื่อคืนมีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดเจ็ดศูนย์ ดอลลาร์ค่ะ เนื่องจากธนาคารกลางสหรัฐมีการปรับอัตราดอกเบี้ยเพิ่มครั้งที่สาม spot gold ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สองสองสามสามจุดศูนย์สี่สอง ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สองสองสามสามจุดหนึ่งสองศูนย์ เช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ และก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สามสิบหกจุดห้าสองสอง เช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองรูปพรรณกันต่อเลยนะคะ จะมีทองครึ่งสลึง หนึ่งสลึง สองสลึง และก็หนึ่งบาทค่ะ และราคานี้นะคะ ยังไม่รวมค่ากำเนิดค่ะ ค่ากำเนิดแต่ละร้านจะมีราคาที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ซึ่งขึ้นอยู่กับลายและก็น้ำหนักของทองค่ะ สุกแม่ทองใบ ออโรรา แล้วก็ออสลิดกันต่อเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง ราคาทองคำ ดอทคอม ฮั่วเซ่งเฮง และก็ออสลิดด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ